น่ากลัวกับหน้าด้านเนี่ยต้องยกให้ที่หนึ่งเลยฮะเตือนภัยครับใครที่ปล่อยคนป่วยหรือผู้สูงอายุอยู่บ้านเพียงลำพังต้องระวังนะครับไอ้โล้นเนี่ยเป็นคนเล่ร่อนอยู่ดีๆพาเมียกับลูกมันเนียนอยู่บ้านคุณตาไม่พอครับตุ้ยท้องคุณตาจนคุณตาเนี่ยอ้วกออกมาบังคับให้คุณตาเนี่ยกินอ้วกกลับไปเอาไม้เนี่ยฟาดหลังซัดคุณตาต่อเนื่องโมโหที่คุณตาเนี่ยไม่ยอมจ่ายค่าน้ำค่าไฟนี่ไม่ใช่บ้านมันมันเนียนมาอยู่คุณตาเนี่ยเขาไม่มีแรงเดินครับถ่ายของเสียในบ้านของเขาเองไอ้นี่ไม่พอใจเอาไม้เนี่ยฟาดคุณตาอีกผมก็เลยบุกไปช่วยคุณตาแล้วก็ถามว่าเอ็งมีสิทธิ์อะไรไปทำคุณตาเขาแบบนั้นมันก็เถียงอธิบายเหตุผลเลยแต่เหตุผลหนึ่งเนี่ยที่ทำให้ผมขึ้นเลยมันบอกว่ากันจอมพลังอ่ะผมก็ดูนะโอ้โหผมนี่ปี๊ดมึงดูกูแล้วมีสิทธิ์อะไรไปทำเขากูจะแจ้งความมึงเอง
กันผมก็ดูคุณอยู่ไม่ผมไม่ดูการจอมพลังอ่ะ
แล้วยังไง ดูแล้วยังไงต้องมีสิทธิ์อะไรไปตีเขามึงดูกูแล้วมีสิทธิ์ไปตีเขาเหรอ
ไม่มีผมก็บอกไม่มี
ฮะ อย่าง